ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรกระทบดาวอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะก็เป็นการบอกเหตุไปนะทีนี้เราจะเอาไพ่เทพฮินดูนะครับนะมาช่วยขยายนะครับว่าสิ่งไหนดีนะครับทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและสิ่งไหนเสียเนี่ยทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะชาวราศีมังกรก็ต้องบอกว่าในช่วงของตอนที่ดาวพระเสาร์นะครับนะมาทับลัคนาหรือกลุ่มลัคนาเนี่ย ก็ส่งผลนะครับนะให้ชาวราศีมังกรนะครับมีโอกาสในลักษณะต่างๆก็ต้องอยู่ที่ว่าทักษะของแต่ละคุณนะครับให้คุณให้โทษอย่างไรนะครับนะก็จะเกิดเรื่องราวประมาณนั้นนะแล้วก็ว่ามีดาวอะไรตั้งรับนะครับในพื้นดวงชะตาก็จะเกิดเหตุนะครับถ้าเป็นดาวคู่มิตรนะครับหรือมาจากภพดีเรือนดีก็ให้คุณนะครับถ้ามาจากภพเสียเรือนเสียนะเราก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวกับภพนั้นเรือนนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่แน่ๆเลยนะครับการที่ดาวพระเสาร์นะครับกุมลัคนาเราประมาณนี้ก็จะส่งผลนะครับให้ชาวราศีมังกรทำอะไรยังไงก็มีความมั่นใจขึ้นนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะในช่วงของเดือนนี้ เอาละนะเรามาดูกันนะครับนะเอาละนะครับชาวราศีมังกรนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับได้ไพ่ปารวตีนะครับถ้าจะให้ถูกโฉลกกับไพ่ใบนี้นะครับนะก็จะเป็นช่วงที่นะครับชาวราศีมังกรนะครับกำลังก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆนะเวลาจะทำอะไรยังไงให้นึกถึงอนาคตนะครับการที่เราได้ไพ่นะปารวตีก็คือพระองค์ท่านถือมีดเพื่อปกป้องครอบครัวอุ้มองค์พระพิฆเนศตอนเยาว์วัยนะครับแล้วก็มีพระศิวะนะแปลงเป็นสิงโตนั่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับแรงขับเคลื่อนนะครับที่จะทำให้ชาวราศีมังกรประสบผลสำเร็จนะครับก็อยู่ในลักษณะของการทำเพื่อครอบครัวนะครับทำเพื่ออนาคตของครอบครัวนะครับทำเพื่อบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อเป็นรากฐานนะในอนาคตให้กับตัวเองนะให้เรานึกถึงเมนประมาณนี้นะครับนะเราเองก็จะมีกำลังใจหรือมีแนวทางเหมือนเรามีเข็มทิศนะครับว่าเราจะดำเนินไปยังไงนะครับเราอาจจะมีเป้าหมายนะครับเกี่ยวเรื่องบางเรื่องนะครับว่าเราอยากจะทำอย่างนี้ให้สำเร็จภายใน ช่วงที่ดาวเสาร์ยังคงอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับทำอะไรให้มีเป้าหมายแล้วก็ทำเพื่ออนาคตของตัวเองทำเพื่ออนาคตของครอบครัวของเรานะก็จะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆแล้วก็นะครับวางแผนงานไว้แล้วก็ดำเนินไปนะฮะตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีหลักทรัพย์มีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีเป็นไพ่เกี่ยวเรื่องของครอบครัวเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าภพมรณะ นะแน่นอนนะครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่17ดาวเจ้าเรือนมรณะของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกันนะครับเขาเรียกมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสุภะนะก็จะเป็นในช่วงของเราเองเนี่ยนะครับอาจจะ ต้องไปช่วยเหลือนะครับหรืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับในลักษณะต่างๆก็ได้นะครับหรือบางครั้งอาจจะมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับหรือไม่เข้าใจกันเนี่ยมันออกได้หลายอย่างนะก็ทางที่ดีนะครับก็พยายามอย่าขัดแย้งคนอื่นในเรื่องของมุมมองความคิดนะครับทัศนคติต่างๆจะดีกว่านะเพราะเวลามรณะสุภะเนี่ยนะครับผู้ใหญ่มักไม่ค่อยปลื้มหรือไม่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเราสักเท่าไหร่นะเราต้องทำบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะครับนะจะเป็นลักษณะออกแนวๆประมาณนี้นะครับเอาละนะครับหลังจากนั้นก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตุลในช่วงวันที่18จนถึงวันที่สิ้นเดือนเลยนะครับนะเวลา 10:32 น.นะดาวเจ้าเรือนมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะอย่าทำงานจนหักโหมจนเกินไป นะครับจนลืมพักผ่อนในลักษณะต่างๆนะหรืออาจจะมีวิถีชีวิตของเราอาจจะเข้าไปข้องแวะนะครับเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เราเองอาจจะผิดหวังหรือเศร้าโศกเสียใจหรือไม่ได้ดังใจนะครับออกได้หมดเลยนะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับเพราะการที่ดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับไปอยู่เรือนกัมมะก็จะมีเรื่องยุ่งๆหน่อยนะครับในช่วงนี้นะครับนะโอเคนะครับเขาเรียกว่าไพ่ สีดาเนาะเขาเรียกไพ่อยู่เป็นนะครับนะก็ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย นะครับเราก็ต้องใส่ใจนิดนึงนะฮะเราจะไม่แยแสเลยมันก็ไม่เชิงนะการที่พระนางเองเนี่ยนะครับทำนั่งนิ่งๆเหมือนไม่สนใจนะครับแต่สายตาเนี่ยแอบมองทะลุผ้านะนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับอย่าทอดทุระนะครับกับเรื่องบางเรื่องนะแล้วก็ ต้องบอกว่านะครับพยายามอย่าฟอร์มเยอะนะครับนะรู้สึกอะไรยังไงก็เปิดเผยความรู้สึกบ้างนะอย่าแบบแอบซ่อนความรู้สึกของตัวเองจนคนอื่นเนี่ยเขาคาดเดาไม่ได้ นะก็พยายามเปิดใจบ้างนะครับกับเรื่องบางเรื่องนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะบางครั้งเนี่ยเราไม่แสดงออก นะมันก็จะทำให้คนอื่นเขาอาจจะคิดว่าเราไม่สนใจ หรืออาจจะคิดว่าเราไม่แยแส นะก็เราก็อาจจะต้องนะครับมีการทำให้ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยนะครับเขาให้รู้สึกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเราบางสิ่งบางอย่างด้วยนะครับก็จะได้ตอบสนองถูกนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ค่อนข้างจะเฉยนะแล้วไม่แสดงออกนะแต่ไพ่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยยังไงก็ใส่ใจหน่อยนะครับการที่เรามองลอดช่องเนี่ยมันต้องใส่ใจนิดนึงอ่ะนะถ้าเกิด บางครั้งนะฮะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดได้ถ้าเราไม่ได้แสดง ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะก็ต้องอยู่ให้เป็นนะครับนะไพ่มาเตือนประมาณนี้นะก็ถ้าทำได้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเผยความรู้สึกหน่อยนะออกแนวประมาณนี้นะครับเอาละนะครับนะต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอังคารเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤศจิกเราจะเรียกว่าภพราพะนะก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษนะเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์ นะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้ตกนะ เรือนอริหมดเลยนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าครอบครัวตกอรินะก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับเกี่ยวเรื่องของที่บ้านนะ เกี่ยวกับเรื่องของที่ทำงานนะครับแล้วก็จะมีความขัดแย้งเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์รายได้พอสมควรนะครับยังไงต้องระมัดระวังนิดนึงนะถ้าเกิดมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยยังไงต้องพิจารณานะครับเป็นพิเศษเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนลาภะนะลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนาก็ไปอยู่ในเรือนอริก็แสดงว่าเราเองเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งนะครับเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์นะครับบางทีอาจจะถ้าเป็นในที่ทำงานของเราก็อาจจะมีการแย่งตำแหน่งกันนะครับบางที กอไก่ก็อยากได้ขอไข่ก็อยากได้แต่ทีเนี้ยตำแหน่งมีแค่ตำแหน่งเดียวอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นให้มาเคืองจิตเคืองใจกันนะเพราะอะไรก็เพราะว่า1ดาวเจ้าเรือนพันธุตกอริลาภะตกอริมันจะมีปัญหาที่เกิดมาจากเรื่องของสิ่งที่ปรารถนานะครับอะไรประมาณนี้นะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับนะเอาละเรามาดูกันนะครับโอเคเขาเรียกว่าไพ่นะครับกามเทพนะครับนะ คือไพ่กามเทพเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะก็เป็นไพ่เสน่ห์เนาะนะหรือเป็นไพ่ที่ตอบโจทย์นะครับความต้องการในลักษณะต่างๆนะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับบางครั้งมันก็เกิดจากเขาเรียกว่า ความปรารถนานะครับในลักษณะต่างๆนะดูเด็กนะครับผู้ชาย1คนนะครับผู้หญิงตั้ง4คน นะครับแน่นอนนะครับคนที่ประสบผลสำเร็จเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่คนที่แบบผิดหวังอะไรประมาณนี้นะก็มันก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับนะทำให้เคืองกันนะครับโกรธกันไม่พอใจกันในลักษณะต่างๆเพราะแน่นอนนะครับการที่คนเรามีปรารถนาหรือมีสิ่งบางอย่างนะครับนะที่ต้องการเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันสำเร็จได้แค่คนเดียวเนี่ยนะครับแน่นอนมันก็ต้องมีในลักษณะของการกระทบกระทั่งนะครับเป็นลักษณะธรรมดาก็ให้อย่างนี้ละกันนะครับให้เราลองสังเกตดูนะครับว่าเรามีปัญหากับคนอื่นนะครับถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวในเรื่องของ ความต้องการบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกันนะครับและมันหาข้อสรุปไม่ลงตัวนะครับอันนี้ก็ต้องเราก็ต้องเช็คตัวเราเองนะว่าเรามีศักยภาพนะครับพอเกี่ยวกับในเรื่องลักษณะประมาณนี้ไหมนะครับนะถ้าเรามีศักยภาพพอก็โอเคนะเราก็ดำเนินตามสู้ไปนะไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดเราโหแพ้ทุกทางเลยเนี่ยอันเนี้ยเราก็ต้องทำใจนะเราก็ต้องอยู่ให้เป็นนะครับนะบางทีมันบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับมันก็ฝืนกันไม่ได้นะครับถ้าศักยภาพเราไม่พร้อมนู่นนี่นั่นนะครับเราก็ต้องนะก็ต้องอยู่ให้เป็นนะต้องทำใจให้เป็นนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าเวลาไพ่ได้ไพ่กามเทพเนี่ยมันพูดยากนะครับนะเหมือนกับคนจีบผู้หญิงสวยอย่างเงี้ยนะต่างคนก็อยากได้เนาะนะเขาก็งัดความดีความชอบของแต่ตัวเองออกมาเนี่ยแต่ท้ายที่สุดมันก็ต้องอยู่ที่ผู้หญิงนะครับว่าเขาจะเลือกอะไรแล้วก็ทำได้เต็มที่ในศักยภาพของตนนะครับก็แค่นั้นเองนะครับนะไพ่ใบนี้เนี่ยมาบ่งบอกว่านะครับถ้าเราทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะถ้าเรารู้สึกว่า มันไม่ค่อยจะโอเคไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องถอยให้เป็นนะมันจะได้ไม่เกิดเรื่องเกิดราวนะอะไรประมาณนี้นะเพราะอภัยที่มันเกี่ยวเรื่องของความรักความรู้สึกหรืออะไรประมาณนี้มันพูดยากนะเพราะมันไม่ได้เกิดจากเราฝ่ายเดียวไงมันต้องไปเกี่ยวเรื่องกับของคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยนะเราควบคุมได้แค่ 50% อีก 50% เป็นเรื่องของคนอื่นนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผิดหวังหรือสมหวังก็นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากเราคนเดียวไงนะครับนะก็ไพ่มาเตือนประมาณนี้แล้วกันนะเอาละนะครับนะต่อไปนะเรามาดูกันต่อนะครับนะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง นะครับดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพอรินะอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะแต่อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยอดีนะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับอันนี้เราก็จะวัดว่าทักษะจรปีนี้ของเราเนี่ยถ้าดาวพระพุธไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับก็จะออกในเรือนของสุภะเยอะนะแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีก็จะออกในเรือนของอริเยอะนะครับก็ให้คอยสังเกตตัวเราเองนะเอาละนะครับนะดาวเจ้าเรือน สุภะก่อน นะเป็นเกษตราธิบดีนะครับในวันที่3จนถึงวันที่22เวลา 15:29 น.ส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับมีโอกาสนะครับในลักษณะต่างๆนะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจูนนะให้วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเราโอเคดีนะครับเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยมีความชำนาญ การพิเศษจะเรียนรู้จะทำอะไรยังไงก็ได้รับการสนับสนุนนะครับเป็นอย่างดีนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะยินดีด้วยนะครับแต่อีกภพเรือนหนึ่งระวังหน่อยถ้าเป็นกาลกินีจะกลายเป็นว่านะครับดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรื่องของสุภาก็จะมีความขัดแย้งนะครับนะกับผู้หลักผู้ใหญ่ขัดแย้งในเรื่องของมุมมองความคิดขัดแย้งในเรื่องของทัศนคติในลักษณะต่างๆแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีจะแปลว่าเราบริการ take care อรินะบริการ take care ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะครับเจ้าของบริษัทนะแล้วเขาก็จะผลักดันให้เราโตขึ้นไปเรื่อยๆนะมันก็ต้องแยกประเด็นนิดนึงนะแต่ทีนี้มันจะดีไม่ดีอะไรก็ต้องดูในพื้นดวงเดิมของเราด้วยว่ามีดาวอะไรตั้งรับอยู่ในราศีกันให้คุณให้โทษยังไงก็จะเป็นการบอกเฉพาะของคุณคนเดียวเลยนะอันนี้ยังเป็นภาพรวมอยู่นะก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับนะดาวเจ้าเรือนสุภะจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะอันนี้ดี นะเขาเรียกว่าสุภาพเป็นกัมมะเนี่ยก็แสดงว่ามีคนคอยผลักดันสนับสนุนนะครับเราในลักษณะต่างๆให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่23จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา 13:02 น.นะยิ่งเราเป็นคนที่มีความสามารถมีความชำนาญการพิเศษในลักษณะ ยังไงก็แล้วแต่นะก็จะได้รับการผลักดันนะครับช่วยเหลือนะก็ยินดีด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดีนะแต่อีกภพเรือนหนึ่งนะถ้าเป็นกาลกินีระมัดระวังหน่อยอริกัมมะนะครับมันจะกลายเป็นว่าทั้งดาวเจ้าเรือนอริ นะทั้งดาวเจ้าเรือนอริในราศีเมถุนทั้งดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือพระอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในเรือนการงานหมดเลยนะมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลยทีนี้นะถ้าเกิดดาวพระอาทิตย์หรือดาวพระพุธคุณเป็นกาลกินีเนี่ยนะมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรประมาณนี้ก็ใช้สติในการเดินชีวิตก็จะไม่มีปัญหาอะไร นะครับนะเพราะว่าดาวที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้มีดาวอะไรที่เป็นศัตรูนะส่วนใหญ่ที่ดาวอยู่ก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์วงในนะก็ส่งเสริมให้คุณกันอยู่แล้วนะครับนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่ให้เรารู้ว่ามุมดาวเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีมังกรเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับนะโอเคได้ไพ่อินทานะครับส่วนใหญ่แล้วนะก็ต้องบอกว่าพยายามได้รับงานอะไรก็แล้วแต่ นะที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายมาก็พยายามทำจบให้มันไวๆนะครับอย่าเรื้อรังนะมีโอกาสก็ทำให้มันจบให้มันเร็วนะครับเพราะว่าพระอินทาเนี่ยนะครับลง สายฟ้าวัชิระนะครับนะทำการบางสิ่งบางอย่างนะอย่างว่องไวนะครับมันก็จะส่งผลเนี่ยให้ตัวของเราเองนะครับหมดภาระเร็วจบปัญหาเร็วนะหรืองานปิดจ็อบเร็วนะอย่าเลื้อรังนะครับนะพยายามทำอะไรทำให้มันไวๆนะครับแล้วผู้ใหญ่จะปลื้ม นะการที่เราทำอะไรไวเสร็จปุ๊บรอบแต่ต้องรอบคอบด้วยนะไม่ใช่ว่าทำงานไวแต่ไม่มีระเบียบอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเราต้องอยู่ในมาตรฐานที่ว่าเฮ้ยทำงานจบเร็วงานดีมีคุณภาพนะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนผลักดันให้เราเจริญรุ่งเรืองมีงาน2งาน3อะไรให้เราต่อนะมันก็กลายเป็นว่าเป็นผลงานเราทำให้เรามีชื่อเสียงนะครับนะแต่ถ้าเกิดเราทำงานเสร็จไวจริงแต่ มันต้องแก้แล้วแก้อีกนู่นนี่นั่นมันก็จะเป็นที่เอื้อมระอาของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังนะมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนั่นแหละนะครับนะยังไงทำงานไวและงานมีคุณภาพจะส่งผลให้คุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาละนะครับต่อไปนะเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ซึ่งดาวพระศุกร์เองนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนราศีตุลอยู่แล้วไอ้ตรงนี้แหละนะครับที่เป็นเจ้าบ้านที่ใหญ่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นอริมรณะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยดาวพระศุกร์ก็เอาอยู่นะถ้าเกิดดาวพระศุกร์ของเราเองไม่ได้เป็นกาลกินีเสียเองนะครับถ้าดาวอื่นเป็นกาลกินีก็เป็นใหญ่นะครับในบ้านของพระศุกร์ไม่ได้นะครับก็อาจจะมีผลกระทบกระเทือนหน่อยนึงแต่ก็ผ่านไปได้นะครับเอาละนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภนะเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเอาละ นะดาวเจ้าเรือนปุตตะก่อนนะดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีกันนะครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่20นะเขาเรียกว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนของสุภาก็แปลว่าสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับนะหรือความสามารถของเรานะครับช่วยผลักดันสนับสนุนให้เราเองเนี่ยนะครับเจริญก้าวหน้านะครับในลักษณะหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะกัมมะสุภะก็อันนี้ดีอยู่แล้วกัมมะก็แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตสุภะก็แปลว่าการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่เราเองอาจจะทำงานในลักษณะของการ support เบื้องหลังช่วยเหลือนะครับในลักษณะต่างๆได้หมดเลยนะครับเพราะว่ากัมมะเป็นสุภะคือการช่วยเหลือนะครับในลักษณะต่างๆก็ให้คุณหรือนะครับมีคนคอยผลักดันช่วยเหลือเรานะครับให้เราทำนู่นทำนี่นะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่นะครับพื้นดวงของแต่ละคนนะครับว่าแนวทางนะจะออกประมาณไหนถ้าเกิดในพื้นดวงเนี่ยนะครับดาวพระพุธนะครับดาวพระศุกร์ไม่ได้เสียหายอะไรยังไงเนี่ยส่วนใหญ่จะดีนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับนะดาวพระศุกร์เองท่านจะย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นเกษตรนะก็แสดงว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นอะไรก็นะครับอยู่ในจุดที่มีโอกาสประสบผลสำเร็จค่อนข้างจะสูงคนนะครับนะไม่มีงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่มั่นคงนะครับนะหรือคนที่มีงานอยู่แล้วก็อาจจะได้งานที่นะครับทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกพอใจหรือ happy ได้ นะครับเหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะอีกภพเรือนหนึ่งก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะปุตตะมะกัมมะนะครับก็คือการริเริ่มบุกเบิกตลาดทำนู่นทำนี่นะครับหรือบางคนอยากจะไปหาความท้าทายใหม่นะครับในลักษณะต่างๆนะก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วดาวเป็นเกษตรตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะก็สามารถจะโอเคได้นะแต่ถ้าเกิดท่านใดดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีเนี่ยนะต้องพิจารณาดีนะบางทีการเปลี่ยนงานหรือไปเริ่มต้นใหม่มันอาจจะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเข้ามาในชีวิตได้เช่นกันนะก็ต้องเช็คดีๆแต่แน่นอนในเรื่องของโอกาสเรื่องของอะไรเนี่ยมีเข้ามานะครับให้เราพิจารณาอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะให้ชาวราศีมังกรรวยๆเฮงๆปังๆประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอย่างดีเยี่ยมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะได้ไพ่อัตนาลีสวนก็แน่นอนนะครับไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเสมอภาคนะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรยังไงจะปกครองบุตรบริวารลูกน้องก็ต้องเสมอภาคนะและพยายามอย่าลำเอียง นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่นะครับต้องบอกว่า ทุกคนนะครับมีศักยภาพเท่ากันนะเราจะไม่ตัดสินใครว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่านะให้เราดูที่ผลงานนะครับเนี่ยเพราะครึ่งนึงเป็นพระศิวะครึ่งนึงเป็นพระอุมาเทวีนะครับถ้าทำได้ตามนี้ไม่ล้ำเส้นซึ่งกันและกันนะเขาเรียกว่าให้ทุกคนแสดงศักยภาพเต็มที่นะครับแล้วก็พิจารณาบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่างซื่อตรงนะแล้วก็ยุติธรรมนะการงานของคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับบุตรหลานลูกหลานลูกน้องก็จะทำงานให้คุณเต็มที่นะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ต้องบอกเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าเสมอภาคแล้วกันนะครับนะประมาณนี้นะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับนะ ดาวพฤหัสบดีเองเนี่ยนะครับนะในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นนะครับปิดบังอำพราง นะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าการติดต่อนะครับสังคมคนหมู่มากพี่น้องท้องเดียวกันแน่นอนนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนสหชะเป็นเกษตรก็ส่งผลให้ชาวราศีมังกรโดดเด่นในเรื่องของ connection ในลักษณะต่างๆการประสานงานนู่นนี่นั่นนะครับนะเรามีโอกาสที่จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่คนเอ็นดูรักใคร่ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่พอเป็นเกษตรแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะครับคอยผลักดันสนับสนุนช่วยเหลือเราในลักษณะต่างๆนะอันนี้ก็ถือว่าดีแต่สำหรับท่านใดที่ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีระมัดระวังนิดนึงนะเพราะดาวเจ้าเรือนวินาศจะมาแทนนะเขาเรียกว่าวินาศวิ่งเข้ามาอยู่ในเรื่องของสหชาติเราเองก็นะครับอาจจะรู้สึกอึดอัดใจกับคนที่คบกันมานานรู้จักกันมานานๆนะครับนะหรืออาจจะเป็นคนที่เราปฏิเสธไม่ค่อยได้อาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะเป็นเพื่อนหรือคนสนิทอะไรประมาณนี้ที่คบกันมานานๆเนี่ยนะหรือเคยมีบุญคุณต่อกันอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะทำให้เราลำบากอึดอัดใจเวลาดาว เขาเรียกว่าเกษตรที่เป็นกาลกินีเนี่ยมักจะอึดอัดใจกับคนที่นะครับรู้จักกันมานานๆนะครับนะแล้วก็พยายามนะครับนะอย่าไปมีปัญหา นะครับกับคนหมู่มากหรือสังคมหมู่มากนะครับยิ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยก็อย่ามีนะหรือเขามีธุรกิจธุรกรรมอะไรของเขาที่ทำมาอย่างยาวนานนะเราก็อย่าไปพยายามอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะนะครับนะเพราะเดี๋ยวทัวร์จะลงเราได้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะเกี่ยวเรื่องของ connection ในลักษณะต่างๆของชาวราศีมังกรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง เอาละโอ้โหไพ่นี้นะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับเขาเรียกว่าไพ่ทุรคาการีนะครับเรามีเกณฑ์เจอคนที่รับมือยากนะอันนี้ต้องทำใจไว้เลยนะครับนะก็ให้มองสภาพอย่างนี้แล้วกันนะว่า ถ้าอะไรที่มันยังพออดทนได้อย่าเพิ่งตะบะแตก นะเพราะเราจะเจอคนเขาต้องบอกว่าเจอคนที่เข้าถึงยากนะครับนะเจอคนที่นิสัยเราไม่ชอบอย่างนี้ดีกว่านะเจอคนที่เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอึดอัด อยู่ด้วยแล้วไม่มีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า ไม่มีความสุขเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนลักษณะประมาณนี้แต่ก็ต้องอดทนนะครับเพราะว่านะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราคนเดียวนะครับมันมีปัจจัยนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างนะก็ให้มาเตือนว่าให้คุมสติตัวเองให้อยู่แล้วกันนะครับนะแล้วก็ให้มองบทเรียนอะไรต่างๆนะครับให้เป็นบทเรียนไปนะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆก็ให้มองเป็นบทเรียนไปนะครับแล้วก็เราก็มานั่งดูด้วยโอ้ยคนเราเนี่ยเนาะนะจะทำอะไรได้สักขนาดนี้เลยเหรออะไรนะบางทีเราเจอคนที่เหวี่ยงวีนไร้เหตุผลนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้มันจะทำให้เราตะบะแตกแล้วถ้าเกิดเราตะบะแตกมันจะส่งผลถึงดาวหลายๆดวงอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวนะครับพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริทั้งเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนมรณะไปแสดงผลในเรือนกัมมะนะครับตรงนี้แหละนะครับที่จะทำให้เรามีปัญหาก็ ต้องบอกว่าถ้าเราไม่ไหวจริงๆก็เดินหนีไปเดินห่างไปก็ไม่ต้องโต้ล้อโต้เถียงนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะแน่นอนเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่รับมือยากแล้วกันนะเจอคนที่แพ้ทางเจอคนที่เรารู้สึกไม่ชอบเนี่ยไพ่ก็บอกว่าให้เรามาระวังนิดนึงนะครับนะอะไรประมาณนี้ นะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อพระราหูนะครับพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไม่มีปัญหาอยู่แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่าแจ่มแล้วนะ ก็ส่งผลให้ชาวราศีมังกรเรื่องของรายได้การเงินการทองก็ยังคงเข้ามาต่อเนื่องนะครับนะเพราะกระดุมพระไปพันธุเนี่ยออกได้หลายอย่างได้เงินจากหลักทรัพย์ได้เงินจากความรู้ได้เงินจากศักยภาพพิเศษในลักษณะต่างๆได้เงินจากครอบครัวโอ้นะและได้อุดมเกณฑ์อันนี้ดีอยู่แล้วนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูซิว่าจะให้ดีดียิ่งขึ้นเนี่ยนะครับทำอย่างไรนะครับเอาละนะเราได้ไพ่สุภัตรานะไพ่สุภัตราเนี่ยเขาต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ โอ้โหเป็นไพ่อดทนแล้วกันนะเป็นไพ่อดทนนะพระนางเองเนี่ยปกครองบ้านเมืองนะด้วยตัวคนเดียวเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะแล้วก็ต้องเจอบุคคลมากหน้าหลายตาที่พร้อมจะมาแย่งบัลลังก์ของท่านนะแต่ท่านก็เอาตัวรอดได้ นะครับก็ต้องบอกว่านะครับนะถ้าเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองมันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับในองค์กรในบริษัทนู่นนี่นั่นนะเราก็มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆเริ่มหยุ่มหยิมไปแล้วกันนะให้เรามองในเรื่องภาพรวมหนักๆใหญ่ๆนะมันทำให้เราเองเนี่ยจะสามารถผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้นะครับบางทีเราคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมหยุมหยิมเนี่ยนะครับบางครั้งมันก็ทำให้เราไม่มีความสุขนะครับเรื่องของการหาเงินหาทองนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความอดทนอดกั้นทนต่อความเจ็บใจนะครับทนต่อความผิดหวังทนต่อความสูญเสียเขาเรียกว่าทนนะมิสเตอร์ทนเลยก็ต้องบอกว่าประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้ก็นะครับการทนการอึดอดทนจะทำให้เราผ่านพ้นทุกอย่างนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจากเรียนน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ